ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิมอบแพะพันธุ์ให้มหาวิทยาลัยช่วยเหลือชุมชนสร้างงานสร้างอาชีพติดตามรายงานจากคุณณัฐพลดีอุดครับ
ดร.ชุมพลพรประภากรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดเผยว่าจากปัญหาเศรษฐกิจและในช่วงวิกฤตโควิด -19 ทุกครัวเรือนต่างได้รับผลกระทบโดยเฉพาะอาชีพเกษตรกรซึ่งมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายและก่อให้เกิดหนี้สินตามมาตนจึงมีแนวคิดสร้างงานสร้างอาชีพผ่านสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเพื่อลดความเหลื่อมล้ำให้ชุมชนโดยตนได้มอบแพะพันธุ์จำนวน 44 ตัวมูลค่ากว่า 400,000 บาทให้กับโครงการสร้างงานสร้างอาชีพของสภามทร.ธัญบุรีซึ่งการมอบแพะดังกล่าวถือเป็นอีกหนึ่งบทบาทของมทร.ธัญบุรีในการออกไปช่วยชุมชนและเกษตรกรแพะถือเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ได้รับความนิยมในการเลี้ยงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคใต้ดังนั้นกิจกรรมในระยะแรกจะมุ่งเน้นไปยังพื้นที่ภาคใต้ก่อนเพื่อจัดสรรให้กับเกษตรกรและชุมชนที่สนใจหากกิจกรรมในระยะแรกประสบความสำเร็จก็จะมีการเตรียมเพื่อขยายผลความสำเร็จไปยังพื้นที่ภาคอื่นๆอีกด้วยโดยตั้งเป้าหมายไว้ทั้งหมดกว่า 100 ตัวด้านรองศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสะอาดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกล่าวว่าทางมหาวิทยาลัยได้วางแผนการให้ความรู้เชิงวิชาการแก่ผู้ที่สนใจเพื่อให้การเพาะเลี้ยงแพะพันธุ์ดังกล่าวเติบโตแข็งแรงให้ผลผลิตทั้งเนื้อและนมอย่างสมบูรณ์ซึ่งจะมีทางทีมคณาจารย์นักศึกษาจากคณะเทคโนโลยีการเกษตรเข้าไปติดตามประเมินผลการเลี้ยงเป็นระยะหากเกษตรกรและชุมชนขยายพันธุ์ได้ก็จะแบ่งปันให้กับผู้ที่สนใจคนอื่นต่อไปด้วยณัฐพลดีอุดทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงาน
คลังเผยเศรษฐกิจเดือนมกราคมยังได้รับปัจจัยท่องเที่ยวลงทุนเอกชนหนุนหนี้สาธารณะแตะ 59.6 นายวุฒิพงษ์จิตตั้งสกุลที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการคลังพร้อมด้วยนายพิสิทธิ์พัวพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายเศรษฐกิจมหภาคเปิดเผยภาวะเศรษฐกิจการคลังประจำเดือนมกราคมว่าเศรษฐกิจไทยในเดือนมกราคมได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการลงทุนภาคเอกชนและภาคการท่องเที่ยวที่ปรับตัวดีขึ้นทั้งนักท่องเที่ยวต่างประเทศและในประเทศขณะที่การบริโภคภาคเอกชนมีสัญญาณชะลอลงจากเดือนก่อนหน้าเนื่องจากมีความกังวลต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจยังอยู่ในเกณฑ์ดีแม้มีปัจจัยกดดันจากระดับราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นสะท้อนจากอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในเดือนมกราคมอยู่ที่ระดับ 3.23 ขณะที่อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานอยู่ที่ร้อยละ 59.52 ส่วนสัดส่วนหนี้สาธารณะณสิ้นเดือนธันวาคมอยู่ที่ร้อยละ 59.6 ต่อ GDP ซึ่งยังอยู่ภายใต้กรอบวินัยการเงินการคลังที่ตั้งไว้สำหรับเสถียรภาพภายนอกยังอยู่ในระดับที่มั่นคงและสามารถรองรับความเสี่ยงจากความผันผวนของเศรษฐกิจโลกได้ รับฟังข่าวครั้งต่อไปในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี